นายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเทพารักษ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 12 นาฬิกา ที่ห้องประชุมอาคารดับเพลิงเทศบาลตำบลเทพารักษ์ นายวชิระเชษฐ์รุ่งทวัฒน์วงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ ได้จัดโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเทพารักษ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ขึ้นนะคะ ระหว่างเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม 2568 โดยมีนายดุสิตไทยกลมเป็นประธานผู้สูงอายุตำบลเทพารักษ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเทพารักษ์ เจ้าหน้าที่วิทยากร และนักเรียนผู้สูงอายุตำบลเทพารักษ์ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 150 คนนะคะสำหรับการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเทพารักษ์ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุให้เป็นพลังของสังคมค่ะ
โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลเทพารักษ์นะที่เกิดขึ้นได้ก็คือ ท่านนายกนะครับเทศบาลตำบลเทพารักษ์ และคุณหมอแคทอดีตรพ.สต.ตำบลรพ.สต.ตำบลเทพารักษ์คือให้ความสำคัญ ในการ ตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อให้ผู้สูงอายุในของตำบลเทพารักษ์มีกิจกรรม ร่วมกันโดยไม่ให้ อยู่บ้านเพื่อ ซึมเศร้าหรือติดเตียง ให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมแล้วก็จะมีทางวิทยากร หลายสาขาที่มาให้ความรู้ นะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของชมรมผู้สูงอายุโดยมากจะเน้นเรื่องของ การ นั่งสมาธิและความรู้อื่นๆเรื่องของ การวิธีจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ซึมเศร้าและแข็งแรง นะครับจะมีวิทยากรมาบรรยาย ให้ฟังหลายสาขาทุกวันอังคารอาทิตย์ ของวันอังคารนะครับก็จะมีการเรียนเดือนก็4 ครั้งนะครับทั้งหมดที่วางแผนไว้ ประมาณ6 เดือนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ